อันนี้เนี่ยดูน่ากินมากเลยนะแต่ว่ามันน่ากินจนกระทั่งแบบผมอยากจะกินหนังไก่อันหนึ่งอะการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองข้ามมันไปนะครับเพราะว่ากินก็กินแบบกินเฟรนช์ฟรายกินอร่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับผมมันหยุดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมของอร่อยใครๆก็อยากกินเยอะๆใช่ไหมครับผม โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับผมจริงๆอะผมตื่นตั้งแต่บ่ายบ่ายสามนะครับผมแล้วผมมาเข้าห้องน้ำแบบผมเข้าไปแล้วสามรอบนะครับผมคือแบบมันปวดท้องไม่รู้ปวดท้องมันแสบหรืออะไรคือแบบก็ไปแล้วมันก็ก็ยังก็ยังเข้าห้องน้ำได้อยู่นะผมก็ยังออกมาอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ท้องเสียไม่อะไรนะแต่ว่ามันเข้าไปเยอะมากนะครับผมเมื่อวานก็กลับมาน็อกหลับเลยนะครับผม กินเยอะเกินนะครับผมอันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับผมน่าจะ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะ analyze กันแล้วนะครับขอโทษด้วยนะที่เมื่อวานช้านะครับผม เมื่อวานแม่งไม่ได้จริงนะโอเคประมาณนี้แล้วรู้สึกอ้วนขึ้นหนึ่งระดับนะครับเมื่อวานเนี่ยผมมีการกินกับแกล้มนะครับผมแล้วก็กินเบียร์ไปเล็กน้อยแล้วกินเบียร์รู้สึกจะกินไปน่าจะไม่ถึงขวดนะครับผมแล้วก็กินเลนะครับผมกินเลไปประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นนะครับผมเลโนริสาหร่ายนะครับวันนั้นไปกินเอ่อเมื่อวานไปกินไปกินร้านนั่งชิลนะครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำหนักก่อนประมาณ หกสิบห้า นะครับผมน้ำหนักประมาณ หกสิบห้า นะครับแต่ว่า result ที่ผมได้มาจริงๆแล้วเนี่ยมาประมาณ สาม วันแล้วนะเพราะว่าผมไปตรวจร่างกายมาเอ้ยไม่ใช่ไปตรวจค่าร่างกายมาเนี่ยสามวันที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจเลือดน่าจะในอาทิตย์หน้านะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายวิธีหนึ่งนะครับผมก็เอ่อเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินข้าวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้มันคือผมรู้สึกปวดท้องแล้วก็แบบมัน มันยังไงอะโอ้วอลคุมไม่ได้วอลคุมแล้วมันเหมือนแบบมันมันเจ็บนะน่าจะเป็นแผลในกระเพาะนะครับผมแล้ววันนี้จริงๆผมสั่งอาหารมาผมสั่งของบริษัทเขาไปนะครับผมก็คือว่าสั่งแบบตัวไก่นะครับผมกับตัวแซลมอนแล้วก็เป็นตัว เส้นข้าวกล้องนะครับผมแต่ว่าเข้ามาช้าเกินไปนะผมผมไม่อยากจะแบบยัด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 กินไปนะก็เดี๋ยวกินอาหารของคุณแม่ผมแล้วกันนะครับก็คือวันนี้เนี่ยอาจจะขาดสารอาหารค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะพยายามนะเพราะว่าที่มันควรจะกินนะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ไอ้ท้องเนี่ยมันจะว่างเกินไปนะซึ่งมันไม่ค่อยดีเลยนะผมซึ่งผมเข้าใจแล้วว่ามันผมน่าจะทำ ไอ เอฟ บ่อยเกินนะคือผมไม่ได้ตั้งใจทำนะเพียงแต่ว่าไลฟ์สไตล์มันออกมาเป็นแบบนี้นะมันก็เลยกลายเป็นว่ากินสองมื้อกันติดๆนะแล้วมันมันไม่ชินเลยแสบท้องมันเลยแบบเอ่อกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าสารอาหารไม่ถึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยเรื่องนี้กันด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับผมเอ้ยไม่ตอนกลางคืนเจอตอนกินข้าวนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมเราก็จะมากินข้าวเย็นกันแล้วนะครับอ่าอันนี้เนี่ยดูน่ากินมากเลยนะแต่ว่ามันน่ากินจนกระทั่งแบบผมอยากจะกินหนังไก่อันหนึ่งอะ
เอาที่ไหนเนี่ยที่นี่นะ
อ่าครับผมชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งนะครับผมที่เป็นกินหนังด้วยนะครับอ่ากินทั้งหนังกินทั้งเนื้อนะครับนอกนั้นนะครับผมมีการเอาเนื้อออกเอ้ยเอาหนังออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็กินแค่ตัวเนื้อนะครับก็น่าจะประมาณสักสามร้อย สองร้อย สองร้อยนิดสามร้อยประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็กินกับข้าวกล้องนะผมเป็นข้าวมื้อแรกเนาะเซ็งนิดนึงนะอาหารอาหารเย็นมาช้านะก็ไม่เป็นไรนะเรากินอาหารมื้อแรกกันเลยนะครับอันนี้อันนี้เป็นน้ำซอสที่คุณแม่ผมทำนะครับผมก็จริงๆให้กินกับไก่แต่ว่าผมเอ่อไม่ค่อยชินนะจริงๆมันใส่ได้แหละแต่ผมกลัวมันเค็มนะลองกินกินก่อนนะครับดูน่ากินมากเดี๋ยวผมให้ดู crust นะครับผม crust ดู crust แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับผม
เอาหนังออกไหมคะ
เราไปกินเลยนะครับผมคุณแม่อยากให้ทำหนังเอาให้ดูนะครับผมอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องครับอันนี้คุยกินพร้อมกันไม่ต้องครับเอาอันอื่นครับอ่านี่ โอ้โทษนะเสียงเสียงฝนเยอะนิดนึงนะฝนตกหนักนะอืม เดี๋ยวเราเอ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 ามีดขูดไอ้ตรงกลางกรึกๆๆๆหน่อย ไม่ใช่ครับอีกอันหนึ่งอันใหม่ อื
ทั้งนั้นนะคะ
ดูมันน่ากินมากเลยอะ <laughs> อืมน่ากินมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปกินเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบสองนะครับผมเลขสวยมากๆเลยนะครับผมสองสองสองเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการจบซีรีส์นี้นะครับในแง่ของเรื่อง body composition เนาะไขมงไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน้ำหนักน้ำหนักแล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งที่ผมไปตรวจเลือดนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะผมก็จะอาจจะไม่ได้ถ่ายอีกแล้วนะครับผมหมายความว่าไม่อาจจะไม่ได้ถ่ายแบบว่าทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้นะครับผมอาจจะไปถ่ายที่ตอนตรวจค่าเลือดเลยนะครับจะได้ shorten นะครับผมจะได้แบบไม่ต้องไอ้นี่เยอะนะครับเดี๋ยวค่าเลือดเนี่ยเราเราเราค่อยมาคุยกันนะเรามาคุยเรื่อง body composition กันก่อนนะครับผมหลังจากจบแล้วนะครับผมผมตั้งแต่อ้วนนะครับผมไปจนกินอาหารเสริมปุ๊บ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 ห้าเดือนมั้งนะครับผมไม่ออกกำลังกายนะครับแล้วก็เลิกกินนะครับผมเอ๊ะสี่เดือนนะครับผมน่าจะสี่เดือนเนาะสี่เดือนครึ่งนะครับผมแล้วก็เลิกกินไปเดือนหนึ่งนะครับผมโดยที่แบบไม่ไม่แตะเลยนะอาหารเสริมไม่มีการโตปงโตป๊อปโปรตงโปรตีนไม่มีเลยนะครับกินแต่อาหารปกติเท่านั้นนะครับผมเอ่อมันต้องมีมันจะมีการคุมอาหารอยู่นะครับคือว่าผมอ่ะกินเละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ก่อนกินเละประมาณสักอาจจะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าพอเลิกกินอาหารเสริมมาแล้วเนี่ยก็กินตามปกตินะครับผมก็คือกินกินแบบคุมนะครับผมอาจจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการคุมอาหารเนาะกินโปรตีนเพิ่มกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมกินเนื้อเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการไปกินข้างนอกการไปกินแบบไหตี้เหลาอย่างเงี้ยการไปกินเนื้อย่างอะไรพวกนี้นะท่านก็เห็นไปนะว่าผมกินเละขนาดไหนนะอาทิตย์นึงกินเละประมาณก็สองสามครั้งเลยนะครับผมคือเหมือนกับว่าไม่ใช่สองสามครั้งได้สองสามวันเลยบางทีนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่ามีมื้อเที่ยงนะครับก็ไปกินมื้อเย็นต่ออะไรเงี้ยนะมันก็จะเละๆไปนะมีเบียร์ด้วยมีอะไรด้วยนะครับผมก็หลายๆท่านที่ติดตามบล็อกมาตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณแบบผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยนะขอบคุณมากเลยแล้วผมมาไกลมากๆแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ว่าผมค่อนข้างจะภูมิใจมากๆนะครับแล้วมันก็เป็นเป็น masterpiece ของผมจริงๆเลยนะครับผมซีรีส์นี้นะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า อี พี นะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคือถ่ายหุ่นตอนเช้าให้ดูอะไรเงี้ยนะครับผมก็ทุกท่านเคยเห็นหุ่นไปแล้วตอนเช้านะครับผมนั่นก็คือสุดๆแล้วผมอาจจะผมติดทุกวันนะครับผมเพราะว่าผมทำมาตลอดเป็นเวลาประมาณห้าเดือนผมก็เลยติดนะครับว่าแม่งแบบโอ้โหต้องถ่ายต้องอะไรอย่างเงี้ยนะผมลืมบางทีลืมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู result กันนะครับผมซึ่งไอ้ result ของผมเนี่ยนะครับมันจะเป็นการตรวจวันที่วันที่ห้านะครับผมที่ผ่านมานะครับก็เริ่มตั้งแต่เดือนเดือนหนึ่งนะครับผมจนถึงเดือนเจ็ดเนาะก็ตกประมาณหกเดือนนะครับผมก็คือว่ากินอาหารเสริมในห้าเดือนนะครับแล้วก็เลิกกินหนึ่งเดือนนะครับสองโมงนะครับผมก็ช่วงสองโมงที่สาทรนะครับน้ำหนักนะมีการลดลงนะครับผมยังไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมจาก หกสิบสองจุดสอง นะครับผมไป หกสิบห้าจุดสาม นะล่าสุดก็คือหนัก หกสิบห้า แล้วนะครับคือแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าผมอ่ะกินเขาเรียกว่าตัวบล็อกก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินคือคือกินแล้วทุกท่านก็เห็นไปนะบางทีมีกินสตาร์บัคก็มีมีกินน้ำตาล excess เล็กๆน้อยๆก็มีนะครับแล้วก็มีการกินแบบโอ้โหเนื้อย่างหมูสามชั้นย่างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมก็ยังมีเอฟเฟกต์เดิมนะก็คือว่าเออผมกินแล้วรู้สึกเผื่อผอมนะครับผมแล้วบางทีมันก็อร่อยได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำหนักลดลงนะครับน่าจะหนึ่งกิโลนะครับผมไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ศูนย์จุดเก้า โลนะครับผมเก้าขีดเลยนะครับผมลดไปนะครับ fat นะครับผมมีการลดเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม fat ลดเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณคิดสภาพจาก เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ไป สิบหกจุดเก้า คิดสภาพแล้วกันนะแม่งลดได้ยังไงมันยังไม่รู้เลยนะหรือว่านี่โคตรงงงมากนะครับผมไม่เข้าใจเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะไม่คือถามว่าคุมเยอะไหมก็ก็เยอะระดับหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับผมกลายเป็นว่าจากเคยกินข้าวมื้อเดียวเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นกินสองมื้อใช่ไหมตอนที่ผมเลิกกินอาหารเสริมนะเพราะว่าพอถ้าเกิดกินมื้อเดียวไม่ไหวแน่นะโปรตีนไม่ถึงร้อยกรัมแน่ๆเลยนะก็เลยแบ่งเอานะครับผมคือผมกิน minimum น้อยสุดเนี่ยโปรตีน หนึ่งจุดห้า กรัมต่อหนึ่งน้ำหนักตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่กินอาหารเสริมแล้วพยายามจะกินนะครับซึ่งมันกินผมกินพวกไก่พวกหมูอะไรเงี้ยรวมๆกันวันนึงประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยกรัมนะครับผมบางทีกลางวันสามร้อยนะครับผมตอนเย็นก็อีกสามร้อยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะ maintain นะครับผมไอตัวเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อเอาไว้นะครับผมโดยที่ว่ามันไม่หายไปนะครับไขมันมันไม่เพิ่มขึ้นเลยประมาณนี้แต่ผมไม่ได้ expect ว่ามันจะลดไปขนาดนี้นะครับ fat ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็น lean muscle นะครับผม lean muscle อันนี้เนี่ยลดลงนิดเล็กน้อยนะครับผมคือตอนแรกที่ผมเลิกกินเลยเนี่ยตอนแรกที่ผมเลิกเลิกกินไปเลยเนี่ยนะครับผมมันอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ใช่ไหมแล้วก็อีกแป๊บนึงก็ขึ้นมาเป็น สิบห้าจุดเก้า นะครับผมแล้วก็ลดลงอีกนิดนึงเป็น สิบห้าจุดเจ็ด นะครับผมคือถือว่างงมากๆเหมือนกันนะครับมันกล้ามเนื้อมันไม่หายสรุปนะครับก็คือว่าไม่ออกกำลังกายนะครับผมแต่ว่าผมกินอาหารที่มันมีประโยชน์เน้นๆไปทุกท่านเห็นเห็นผมกินสลัดเห็นกินอะไรหลังๆก็ไม่ค่อยได้กินสลัดแล้วนะจะกินเป็นสเต็กจะกินเป็นหมูอะไรพวกนี้นะผมผัดนู่นผัดนี่ไปนะครับผมแล้วก็พยายามกินวิตามินเพิ่มเข้าไปโดยการแบบเพิ่มผักเพิ่มอะไรอย่างนี้นะโดยที่แบบไม่พึ่งวิตามินอาหารเสริมนะครับผมก็คือว่าเอามาจากซอสจริงๆนะครับก็คือกล้ามเนื้อเท่าเดิมนะครับผมกล้ามเนื้อลดนิดเดียวเป็นในไม่เป็นนัยยะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมต่อมานะครับเอ่อหลังจาก lean muscle ไปแล้วกล้ามเนื้อแห้งไปแล้วค่าน้ำนะครับผมค่าน้ำมีการเพิ่มขึ้นนะครับผมปริมาณน้ำเนี่ยเห็นไหมครับอันเก่าเนี่ยมัน ห้าสิบสามจุดเก้า นะครับผมขึ้นเป็น ห้าสิบสี่จุดแปด นะครับคือถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยมันต้องควรจะต้อง ห้าสิบห้า นะครับผม ห้าสิบห้า นี่คือแบบปกติหรือคุณสุขภาพดีอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบห้า ไปแล้วเนี่ยมันจะแบบเอ่อคุยว่าคุณขาดน้ำนะแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยที่ผ่านมาทุกท่านเห็นไปนะผมกินน้ำน้อยมากเลยนะครับผมบางครั้งไม่ถึงสามลิตรบางครั้งก็สามลิตรอะไรเงี้ยนะแต่ว่าอยู่ๆก็น้ำขึ้นนะครับผมงงเหมือนกันนะครับเผาผลาญแคลอรี่น้อยกว่าเดิมเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับผมอายุเซลล์นะครับผมอายุเซลล์ล่าสุดไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับผมอายุเซลล์ล่าสุดลดลงนะครับลดลงกว่าเป็น new low เลยก็ว่าได้นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมเลิกกินครั้งแรกเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยมันหายไปยี่สิบสองนะครับผมมันก็คือลงไปหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกอาทิตย์นึงถัดมาเนี่ยมันก็ขึ้นเป็นยี่สิบสามนะครับผมก็คืออายุเซลล์ยี่สิบสามนะครับล่าสุดลงไปเป็นยี่สิบสองแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมคือคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกินเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับแต่ว่า สุดท้ายนะครับผม V-fat นะครับไอ้ V-fat เนี่ยลดจาก หก ไป ห้า นะครับไม่น่าเชื่อลดได้ยังไงไม่รู้นะครับคือ ห้า เนี่ยคือสุขภาพดีแล้วนะครับก็คือว่าไขมันพอกตับเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับผมคือไขมันพอกตับหลายๆคนสับสนกับตัวเปอร์เซ็นต์ fat นะครับผมซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยบางคนเปอร์เซ็นต์ fat น้อยนะครับผมอย่างโค้ชผมเนี่ยเปอร์เซ็นต์ fat ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนที่เขาอยู่ peak ๆเนี่ย V-fat ก็ ห้า อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันมันมันไม่ได้หมายมันไม่ได้แบบเกี่ยวพันกันโดยตรงขนาดนั้นนะครับผมบางคนมี fat เปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่า V-fat ก็จะต่ำนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ fat คุณสูงเนี่ย V-fat ก็จะสูงตามด้วยนะครับผมน่าจะเป็นมันมันจะเกี่ยวข้องกับด้านนั้นมากกว่านะครับผมคือพอคุณร่างกายเริ่มอ้วนเริ่มอะไรเนี่ยไขมันก็จะเริ่มพอกตับมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดร่างกายคุณไขมันน้อยลงนะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่าไขมันตรงตับคุณเนี่ยก็จะหายลงไปค่อยๆหายลงไปเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอเสมอไปนะครับผมตามที่ผมคุยกับโค้ชเนาะคราวนี้เนี่ยผมมีเรื่องอยากจะพูดหน่อยนะก็คือว่าทั้งที่มันจบไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าถามว่ามันต้องกินไหมอาหารเสริมเนี่ยนะครับผมก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปแยกออกไปนะครับผมเป็นการ analyze ทั้งหมดเลยนะครับผมทุกสิ่งที่ผมกินไปนะครับอาหารเสริมทุกอย่างมันมีอะไรบ้างมีโปรตีนเท่าไหร่มี แร่ธาตุอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็มีการเคลมอะไรยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับอาหารจริงคุณต้องกินยังไงบ้างนะครับแล้วก็ pro cons ของอาหารเสริมอาหารจริงเนี่ยมันมันมันขนาดไหนนะครับผมใน category ของ nutrient นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็จะมา analyze เรียงตัวเลยนะให้ทุกท่านได้เห็นภาพไปเลยนะครับว่ามันกินยังไงนะครับไอตอนเนี้ยไอที่ผมลดอยู่เนี่ยผมมองว่านะครับผมแล้วผมกินเละขนาดเนี้ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นเพราะผมกินบุญเก่าอยู่นะครับผมบุญเก่าก็คือว่าผมกินติดต่อกันนะคุณคิดสภาพแบบติดต่อกันแบบอาหารแบบโอ้โหพวกแร่ธาตุพวกโปรตีนเต็มถึงทุกวัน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 ห้าเดือนเต็มนะครับผมคือแม่งแบบเหมือนกับผมกินตัวผักหนึ่งกิโลทุกวันเหมือนกับผมกินหมูไก่หนึ่งกิโลครึ่งทุกวันเหมือนกับผมกินโอ้โหอะไรเยอะแยะอย่างนั้นนะครับผมซึ่งมันเป็นปกติแล้วมันยากมากนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะกินอาหารปกติแล้วแม่งแบบได้ขนาดนั้นน่ะสองกรัมนะครับผมขอน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็เออเขาเรียกว่าไงอ่ะแล้วก็พวก V-fat พวกอะไรเนี่ยผมมองว่ามันมันก็อยู่ในการ slope ลงนะครับผมคือกราฟของผมผมมองว่าอย่างนี้นะครับตอนแรกเนี่ยมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผมมันปื๊ดมาอย่างเงี้ยน้ำหนักพวก fat พวกอะไรมันลงมาปื๊ดอย่างนี้นะครับผมแล้วพอผมเลิกกินปุ๊บเนี่ย slope มันก็จะตีบลงนะครับผมปื๊ดอย่างเงี้ยแล้วก็ตีบลงอย่างนี้นะครับแต่มันก็ยังลงอยู่นะเพียงแต่ว่ามันมันไม่ได้ลงเร็วเท่าตอนแรกนะครับผมก็จะตีบลงนะครับผมแล้วตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงตีบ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 อยู่แล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆน่าจะอีกประมาณแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อีก สามสี่ เดือนเนี่ยผมมองว่ามันก็จะแบบแฟลตนะครับผมแล้วก็ค่อยๆขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมมองว่าถึงแม้ว่าผมจะกินเละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จริงนะครับผม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าผมมองว่ามันเยอะเกินไปนะก็คือว่าคือกินแบบปกติเขากินกันแค่แบบเอออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมกินอาทิตย์ละสามวันมีสภาพแล้วกันนะออกไปข้างนอกกินเหล้านะครับผมกินเบอร์เกอร์เละๆนะกินของมันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วนะทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมก็กินแบบค่อนข้างจะต้อง precise มากนะครับผมผมให้แม่ผมทำใช่ไหมครับผมผมโชคดีหน่อยนะคุณแม่ผมทำอาหารเป็นนะครับแล้วก็ทำอาหารค่อนข้างจะอร่อยด้วยนะครับผมก็คือทำให้ตลอดเวลาเลยนะครับสองมื้อเนี่ยก็คือว่าทำดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผักเองหรือว่าเรื่องโปรตีนเองก็ตามนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเออผม มันจะมีสิ่งที่ผมพูดต้องพูดอีกหลายอย่างนะครับผมแต่ว่าผมจะเก็บไว้ในคลิปนู้นแล้วกันนะครับผมคลิปที่ผม analyze ทุกอย่างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วผลที่ผมกินมาเป็นยังไงนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่อยู่กับผมนะครับผมแล้วก็ผมทำตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะครับผมหลายๆท่านก็เห็นตั้งแต่ผม อี พี แรกจนถึง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับผมซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับผมถ่ายทุกวันนะครับไม่มีวันไหนพลาดเลยนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะลงไปแล้วแบบเออไม่มีคนสนใจนะครับผมไม่ค่อยมีคนดูอะไรมาเนี้ยเทียบกับ typical performance ของผมเนี่ยมันก็ถามว่าผมผมติดใจอะไรไหมนะก็นิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันก็มองว่าเป็นการให้ประโยชน์ที่ดีนะครับเพราะว่ามันทำครั้งเดียวจบนะครับผมมันไม่ใช่เหมือนเทคโนโลยีที่ผมทำนะครับทำแล้วก็ต้องทำใหม่เพราะมันออกใหม่ทุกปีทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันก็อาจจะมีความ unique อยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าผมก็แสดงให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโดยการที่แบบไม่ใช่มาแบบ before after แล้วนะครับผมจบแล้วนะครับไม่เหมือนกับตอนแรกที่ผมบอกให้ฟังนะครับว่าเอ้ยคุณไปเจอไปซื้อไปอะไรอย่างงี้นะครับผมหรือว่าคุณไปแบบเจอโฆษณาลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม before after อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ before ปุ๊บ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 ไปยัน after เลยนะครับผมและทุกๆ อี พี นะครับผมมันมีการโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมรวมถึงมีการ analyze แต่ละครั้งด้วยนะครับที่ผมไปวัดค่าร่างกายมานะครับซึ่งไอ้วัดค่าร่างกายอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่อะไรไก่กานะครับคือเขาเครื่องละเครื่องละเป็นแสนนะครับผมอยู่บริษัทเขานะครับผมเขาเขาใช้เป็น benchmark อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายเครื่องมากด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมในการลดน้ำหนักคอร์สนี้นะครับผมมันอาจจะไม่ได้คอร์สเพราะคอร์สมันจบไปตั้งนานแล้วนะเพียงแต่ว่าผมมาใช้ชีวิตปกตินะครับผมในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นะครับผมทุกท่านได้เห็นหมดเลยผมกินอะไรนะครับผมผมมีปัญหาแค่อยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมเรื่องกินเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับผมประเด็นก็คือว่าผมไม่ออกกำลังกายนะครับผมประเด็นก็คือว่าผมเนี่ยคุณคิดสภาพมันตีสองอะตอนเนี้ยนะผมยังนั่งอัดคลิปอยู่เลยงานยังไม่เสร็จเลยนะครับผม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าเออโอเคนะมันก็จะได้ให้ไอเดียหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านที่แบบเหนื่อยหลายๆท่านที่อาจจะออกกำลังกายแล้วมันท้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็พิสูจน์ให้แล้วนะครับว่าการกินเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าผมมีใจมีแรงฮึดสู้นะครับผมแล้วก็ไปมีเวลาว่างมากขึ้นเนี่ยไปเล่นกล้ามไปเล่นอะไรนะครับก็จะถ่าย result ให้ดูทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมคงไม่ได้ไม่ได้มานั่งถ่ายดูทุกวันแบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าผมซื้ออาหารเสริมของเขานะครับผมอาจจะใช้เวลาประมาณเดือนเดียวสองเดือนอะไรพวกนี้ก็ก็เต็มตัวกล้ามเต็มตัวนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่อยากจะแบบ push ไม่อยากจะรีบขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ดีนะเออส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมองข้ามมันไปนะครับเพราะว่ากินก็กินแบบกินเฟรนช์ฟรายกินอร่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินมากเกินไปนะครับผมหรือหรือว่ากินแบบแล้วมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมของอร่อยใครๆก็อยากกินเยอะๆจริงไหมครับผมพอหยุดไม่ได้ปุ๊บมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยคุณก็เสียนะครับผมตอนคุณแก่มันก็มาแทงข้างหลังคุณนะครับคุณเข้าก็ต้องไปนั่งรักษาต้องไปนั่งแก้ต้องไปเข้าโรงพยาบาลกันนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมฝากให้ทุกท่านนะครับผมหลายท่านที่อาจจะไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้กินอะไรผมไม่ผมไม่แคร์นะครับผมผมแค่สนใจแค่ว่าเออทุกท่านเนี่ยได้ความรู้ไปจากผมนะครับผมได้ความรู้ว่าเออการกินควรกินยังไงมันควรจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมอาหารเนี่ยผมผมก็ไม่ได้ตอแหลนะครับว่าอาหารมันอร่อยอะไรเงี้ยนะครับผมผมบอกว่าอาหารมันไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะครับผมแต่ว่าคุณแม่ผมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็การเอ่อ improvise ต่างๆนานานะครับผมทำให้แบบรสชาติมันไม่แย่จนเกินไปนะครับผมก็สามารถกินได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความสุขในการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับก็ผมมองผมฝากว่านะครับผมหลายๆท่านก็ จริงจังกับการดูแลสุขภาพนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสุขภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไปแล้วไปเลยนะครับมันไม่ใช่เงินนะครับผมเงินมันไปแล้วไปเลยจริงแต่คุณก็สามารถหากลับมาได้อยู่แล้วนะครับสุขภาพเนี่ยมันไปแล้วมันแบบมันเอากลับมาลำบากเหมือนกันนะครับผมก็ฝากทุกท่านอย่างนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกท่านดูตั้งแต่ อี พี แรกนะครับผมจนถึง อี พี สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมน่าจะวันที่ผมตรวจเลือดเลยนะครับผมก็พรุ่งนี้ตอนเช้าผมอาจจะแบบทักทายเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เผื่อหุ่นมันเจ๊งเผื่อหุ่นมันเจ๊งไปนะครับผมคือเหมือนกับว่า <laughs> ผมไม่รู้ไงว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแต่ว่าผมก็ยังทำแบบเดิมนะก็คือกินข้าวบ้างนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะคุมน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ไปกินข้างนอกบ้างในบางกรณีนะครับผมผมก็จะทำแบบนี้ที่ผมทำในหนึ่งเดือนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันผมก็จะมี follow up กับโค้ชผมตลอดนะครับว่าทุกๆเดือนเนี่ยผมก็จะไปไปที่บริษัทเขาที่ช่องนนทรีใช่ไหมก็จะไปวัดทุกๆเดือนนะครับผมทั้งที่ผมก็ไม่ได้กินอาหารเสริมเขาอะไรเงี้ยนะครับผมเพื่อเพื่อที่จะดูว่าไอ้ slope ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยว่ามัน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 ตีบตีบลงตีบลงตื้อลงตื้อลงตื้อลงแล้วมันมันเป็นอย่างนี้หรือยังอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเป็นมอนิเตอร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นการมอนิเตอร์ที่ดีนะครับผมกับร่างกายตัวเองเนาะอ่าอย่างไรก็ดีนะครับผมขอบคุณมากทุกคนที่ดูจบเลยนะครับผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็ไปทำงานแล้วก็นอนนะครับผมผมต้องไปก่อนสวัสดีครับ โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบนาทีนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะถ่ายหุ่นให้ดูวันสุดท้ายแล้วนะครับผมคือเอ่อผมคิดว่าโอเคตอนเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ถ่ายให้ผมแค่ analyze เฉยนะผมก็อยากถ่ายหุ่นให้ดูวันสุดท้ายนะวันนี้นะก็คือว่าเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวอะไรผมก็จะไม่ถ่ายแล้วนะผมก็คือจบที่วันนี้นะครับผมจบที่ตรงนี้นะครับสำหรับการซีรีส์นี้เลยนะครับผมน่าจะเป็น อี พี ต่อจากตอนนั้นเลยนะครับผม อี พี ต่อจากเมื่อวานเนาะ โอเคนะจะได้ไม่นี่นะครับคือเขาที่เขาทำเขาทำอย่างเงี้ยมันจะได้แบบแน่นๆตรงนี้หน่อย แต่ผมไม่มันแน่นเกินไปนะครับผมบ็อกเซอร์ก็เกิดอาการหลวมนะครับก็ผมไปชั่งน้ำหนักมาก็หกสิบห้านะครับผมประมาณหกสิบห้าเนาะแปลกเหมือนกันนะครับกินเละกินอะไรก็ยังลดนะหลายท่านที่ดู vlog ไปเมื่อวานก็จะเห็นแล้วนะว่า result มันออกมาเป็นยังไงนะไม่น่าเชื่อเลยนะผมไม่ได้กินอาหารเสริมแต่แม่งเสือกเสือกเสือกลดนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่มั้งนะไม่แน่ใจนะ นี่นะครับผม มีการเจ็บท้องข้างในบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็โอเคนะครับผมจบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นหุ่นที่ผมแบบว่าได้มาประมาณนี้เลยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ไอตอน peak ที่ตอนผมไปแข่งไฟไฟเนี่ยก็อาจจะ peak ระดับหนึ่งนะผมแต่ผมว่าว่าไอตอนนี้มันผอมกว่าครับ <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆจริงๆนะผมสำหรับท่านที่ดูจนจบเลยนะครับผมแล้วก็ดูผมมาตั้งแต่แบบสมัยแบบอ้วนๆหนีอยู่นะครับผมก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจผมนะถึงแม้ว่าจะเขาเรียกว่าไม่ได้มีคนดูอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่ผมก็ภูมิใจเนาะที่ทำออกมานะเรียกว่ามันเป็น masterpiece เลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับงานชิ้นนี้นะครับซึ่งผมก็จะได้ไปโฟกัสงานอื่นสักทีนะครับผม งาน YouTube ปกติปกติเดี๋ยวผมลงคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยก็ก็ค่าจะถี่นะเดือนนึงน่าประมาณสิบกว่าคลิปนะครับแต่ว่าหลังจากทำอันนี้มาเนี่ยบางทีมันบางทีมันทำแล้วมันมึนๆบางทีแบบมีปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆนะผมเช่นปวดท้องปวดหัวอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบยาวนะเพราะมันยังมีงานอื่นที่ต้องทำด้วยนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ตัดเองหรือไม่ได้อะไรเนี่ยก็ถือว่ามันก็ถือว่ามีการบรรเทาไปได้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมตัดเองทุกคลิปเนี่ยตายนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกลายว่าโอเค อันนี้ผมมีคนตัดให้นะก็สบายสบายหน่อยนะครับผมก็เหนื่อยคนตัดหน่อยนะเพราะแม่งทุกวันเลยนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันทีนะครับผมเจอกันอีกทีน่าจะเป็นการ analyze ตัวอาหารเสริมแล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะอธิบายนะแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเป็นที่ผมไปสัมภาษณ์ buddy ผมนะครับที่เป็นมะเร็งนะครับผมน่าจะสองคลิปแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าผมก็ถามคลิปนั้นก็จะเป็นการคลิปแรกก็จะเป็นการบอกว่าคุ้มไหมนะครับผมมันคุ้มในแง่ของผมขนาดไหนนะครับผมในแง่ของอาหารเสริมจริงๆกับอาหารอาหารปกติขนาดไหนเลยประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะแค่นั้นนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูจบเลยนะครับคุณขอบคุณจริงๆเลยถึงแม้จะเป็นจะแบบกลุ่มคนดูเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมก็ภูมิใจที่ทำออกมาให้ทุกท่านได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็หลายๆท่านก็ให้ความสนใจนะครับผมแล้วก็มาให้ผม ถามผมว่าเอ้ยกินอันนี้ได้ไหมกินอันนี้ดีไหมผมจะเป็นโรคนี้ไหมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับถึงแม้ว่าแบบเขาเรียกว่าจะไม่เอ่อจะไม่ได้เป็นโค้ชจริงๆนะผมไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้มากที่สุดนะแต่ว่าผมก็ apply กับตัวเองนะครับผมแล้วก็สามารถตอบคำถามพวกแบบเอ่อ basic basic ได้อะไรกินไม่ได้อะไรกินได้คุณทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรมาเนี่ยนะครับผมก็แค่นั้นนะครับผมผมหวังให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพได้ดีๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับสุขภาพอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านทำงานมานะครับผมแล้วก็ป่วยไปเอาเงินไปให้หมออะไรเงี้ยนะครับก็มีการ recovery กลับมาเงี้ยมันก็เสียเวลาไปดื้อๆเสียเงินไปดื้อๆอีกนะครับผมก็ผมมองว่าการดูแล ร่างกายไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ safe มากกว่านะครับผมก็ขอบคุณมากที่ดูจบเลยนะผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ